ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน หลังจาก part ที่แล้วนะครับผม วันนี้เราก็มีเงิน 10 ล้าน โคตรเยอะนะครับ 10 ล้าน ไป เราไปดูเฮลิคอปเตอร์เราดีกว่า ผมแอบไปทำห้องใต้ดินมาแล้วนะทุกคน ไปดูห้องใต้ดินก่อนดีกว่า ดู ผมซื้อครบหมดแล้วอะยังสวยบอกเลย เป็นไง ห้องนี้เป็นห้องเกมไว้ทุกคน แบบ โอ้โห โคตรสวยอะนี่ก็เป็นห้องรถ ดูห้องรถ เป็นไง มีทีวีตรงนี้ด้วย เห็นไหม มีเสียงรถแข่งด้วย ยังแจ่ม ไป วันนี้จะมาขับรถกันนะครับทุกคน มาลุยรถแล้วก็ไปซื้อเฮลิคอปเตอร์กันดีกว่า มีเงินตั้ง10 ล้านละ ไป คือผมจำไม่ได้ว่าเฮลิคอปเตอร์มันอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ตรงไหนวะ ชิบหายละ ชั้นบนใช่ไหมมันมีไปข้างบนอีกปะนู่นข้างบนนู้น ถึงแล้ว ได้เวลาซื้อสุดยอดเฮลิคอปเตอร์ของบ้านเรานะครับทุกคน มันจะขับได้ไหมอะ มา ผมขับฮอไม่เป็นด้วยดิ ซื้อเลย3 ล้าน จัดไป ปลดล็อกบ้านใหม่เรียบร้อย โอ้โห ไปลองดูดิ ฟึบ เฮ้ย ทุกคน เท่อยู่นะ มีสี อ๋อ นี่ไง ปรับสี สีดำเนี่ย เฟิร์ส โห ยังเท่ ขับไงวะ นี่ เออ <laughs> เฮ้ย งงแล้วเนี่ย เดี๋ยวทางนี้สูงอีก ไป เราไปดูบ้านคนอื่นกันดีกว่า โอ้ย ทางงู้น <laughs> ขับไม่เป็นวะ เต็มกำลัง มันขยับไงวะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ปึ๊บ นี่ได้ละ ผมจะไปทางไหนเนี่ย เราจอดบ้านคนอื่นได้ไหมอะ ตรงนู้นมีบ้านคนอื่นปะ ตรงนู้นมีคนยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยอะ เฮ้ย ทางนี้ บ้านเราอยู่ตรงนู้น โอ้ย <laughs> ขับโคตรยากเลย ผมน่าจะไม่ผ่านนะ กับการขับฮอเนี่ย ทางนู้น เฮ้ย ทางนู้น มันขับไงวะเนี่ย ค่อยๆไป ทางนู้น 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 ผมว่าผมก็เล็งตรงอะนะ แต่ว่ามันส่ายมากเลย บินต่ำบินต่ำหน่อย ตรงนี้ที่ไหนไม่รู้อะ ลองไปดู เดี๋ยวก็รู้ โห มีเรือเต็มเลยอะโลศูนย์ ฮัลโหลศูนย์ ขออนุญาตจอดฮอ ขออนุญาตจอดฮอ ไป ลงจอดฮอ เดี๋ยว จอดไม่ตรงไอ้บ้า ฟึบ เรียบร้อย ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย มีกระท่อมอยู่ด้วย รู้สึกว่าเราจะมีแบบเหมือนเป็นเกาะอะไรสักอย่าง ไปเดี๋ยวก็รู้ มีเปิดเพลงด้วย อะไรวะเนี่ย การซ่อนความลับคืออะไรอะ มีความลับข้างในนี้เหรอ ฮะ หมายความว่าไง ไม่มีทางไปแล้วอะ ไป งั้นไม่มีอะไรก็กลับ ไม่มีอะไรจริงๆนะ เรือตรงนู้นมีเรืออยู่ เดี๋ยวเราลองขับไปดูเรือกัน ไป สำรวจเรือตรงนู้น รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเรือรบนะ ทางนี้ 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 โอ้ย ชีวิตขับฮอลำบากจริง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคนผมโดนตุ่นวะ เรือปลอม <laughs> มันคือเรือปลอมไว้ทุกคน กลับกันดีกว่า ไม่มีอะไรละ โอ้โห ผมเป็นนักบินว่ะทุกคน ถึงจะบินได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไป กลับบ้านเราดีกว่า ผมอยากกระโดดลงอ่ะ แบบมันน่าจะ respawn เฮลิคอปเตอร์ได้ ผมกระโดดลงตรงนี้เลย กระโดดลงเป้า 3 สูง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  2 1 สละยานพาหนะ บุบ เฮ้ย อ๋อ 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 มาแล้ว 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 ตอนแรกมันไม่นี่ไว้ทุกคน มันไม่ยอมไอ้เนี่ย กลางร่มอ่ะ ผมนึกว่าผมจะร่วงมาตายแล้ว อุ้ย ฮอผมร่วง <laughs> ฮอผมร่วงมาแล้วทุกคน ช่องที่1 เราจะซื้อรถที่ถูกก่อนนะ คันไหนดี สปอร์ต1 สปอร์ต2 สปอร์ต1 เอา 25,000 ถูกสุดละ เดี๋ยวเราจะลองขับถูกสุดกับแพงสุด คัน5ล้านยังซื้อไม่ได้นะ ลอง 25,000 ก่อนเป็นไงวะ ฟึบ ซื้อ เรียบร้อย ไหนอะ นี่อะ มาละ โอ้โห เท่อยู่นะ เฮ้ย 25,000 ก็เอาเรื่องอยู่ เปลี่ยนสีได้ เอาเป็นสี คันนี้น่าจะเป็นแบบ คันถูกๆ ไม่ต้องเอาเป็นสีแบบชูชาติหน่อยไหม สีแดงไหม แรงฤทธิ์ เป็นไง โอ้โห ยังจ้าบ ยังจ้าบ อุ้ย แรง แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ ไปทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น คันนี้วิ่งเร็วที่ 34 <laughs> เดี๋ยวนะ ใครบอกว่าแรงวะ เฮ้ย ทำไมมันล้อมันเบี้ยวเบี้ยววะ ผมขับตรงแล้วนะเว้ย แวะคุยหน่อยดิ สวัสดีเพื่อน มีแต่ไหม สวัสดี สวัสดี เขาไม่สนใจเราเลยวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องสาว <laughs> ไปดีกว่าเขาไม่สนใจเราเลย นี่ต่อไปคันต่อไปของเราจะเป็นแบบ คันที่แพงที่สุด4.5 ล้าน โอ้โหคันนี้หรูจริงหรูจริง จัดมาดิ ซื้อเลย ช่องที่ 4ช่องที่2ปุ๊บ โอ้โห ทุกคน คันนี้ของจริงว่ะยังเอาอ่ะ โอ้โห มีไฟอะ ยังสวย พร้อมยังทุกคน ไปกันดีกว่า อุ้ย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 แรงนะแรงแรงแรงจริงแรงจริง ไปอุ้ยอู้ คันนี้วิ่งเกือบ100อุ้ยร้อยว่ะร้อยถึงร้อยกว่า ร้อยกว่าทุกคน ฟึบ เฮ้ย นี่อ่ะ ตรงนี้มีถนนนี่ข้ามสะพานไม่ได้นะโอ๊ย โอ้ยดีนะรัดเข็มขัดไว้ อย่าขับรถเร็วนะครับทุกคน เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยขับรถเร็วเนี่ย ทางนี้ ลุย ทางนี้ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะ อุ้ยแต่รถเราแม่งโคตรแรงอ่ะขับมันมากคันนี้ อุ้ย แถวนี้จะเป็นแบบ หมู่บ้านคนเหรอ ใช่ปะ อันนี้คืออะไรอ่ะบล็อกมอ ปั๊มน้ำมันเหรอ เติมได้ปะเติมได้ปะ เติม เฮ้ยเอ้ยโอ้ยผมชนปั๊ม <laughs> โทษ รถแรงเกิน ปั๊มน้ำมันก็เติมไม่ได้นะครับ โหน่าแบบทำเติมน้ำมันได้นะสาแบบเข้ามาในเมืองได้อะ อ๋อเหมือนเขากำลังอัปเดตอยู่นะครับทุกคน อนาคตผมว่าข้างในเนี้ย น่าจะแบบทำอะไรได้อ้าวสวัสดีเพื่อน รถนายแรงเท่ารถเราเปล่า ตัวนี้อะไรอ่ะ อันนี้บ้านคนใช่ไหม อ๋อบ้านคนที่อยู่ริมหาด บ้านคนอื่นเฮ้ยตกน้ำเฮ้ยหยุดหยุดหยุดทุกคนว่าเราสามารถขับรถลงน้ำได้ไหมอยากรู้ก็ลองดู เฮ้ยขับได้ <laughs> สุดจัด สุดจัด โอ้ เดี๋ยวนะบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย บ้านเราอยู่ไหนวะน่าอยู่ฝั่งนู้นนะ ไปลองรถคันอื่นกันบ้างเนี่ยปะ เหินได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย ฟูอุ้ยทางนู้นทางนู้นบ้านเราอยู่ทางนู้นโอ้ยชน อ๋อเฮ้ยติดว่ะทุกคน ชิปหายรถเราพังว่ะถึงแล้วโหเดินมายังไกล เอ้ารถหาย รถที่คันเราหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไร เอาลองซื้อคันที่แบบแพงลองลงมาไหม คันไหนดีอะเหลือตังค์ตั้ง2.8 ล้าน 2.8 ล้านซื้อ คันไหนได้ แพงลองลงมาก็เนี่ย600,000อ่ะลองดู600,000ฮึบ โอ้ยคันนี้สีเดียว กับนี้เราเลยอะ ฮึบ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี คันนี้สีเขียวไหม ได้อยู่นะแต่คันนี้วิ่งเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคันนี้ก็เร็วนะ ไปทางนู้นมั่งทางนู้นทางนู้น โอ้คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่วะ อุ้ยโอ้คันนี้เร็วจัดเฮ้ยทุกคนคันนี้เร็วกว่าคันเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ อ๋อเมื่อกี้มันเป็นทางลาดลงเว้ย คันนี้วิ่งได้อยู่ประมาณ100อะ โอ้ ฟุบอุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยด้วย <laughs> สู้ชีวิต สู้ชีวิต มา <laughs> เฮ้ยผมว่ามันได้อยู่นะ ลองดิลองต้องลอง เอาสีอะไรดีอะ สีส้มแล้วกันคันนี้อุ้ยคันนี้สีส้มเท่ว่ะ ไป อุ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ <laughs> เร็วอยู่คือ60อะทุกคน เร็วอยู่ที่แปลว่าเร็วอยู่นะครับ60อุ้ยอ๋อแต่มันลงเนินวิ่ง100อยู่นะ เฮ้ยอย่าเราแกล้งไปหาเขาคนเดิมเนี่ยคันนี้บ้านหลังนี้ป่าวะ ไม่ใช่หลังหน้าหลังหน้า เราโชว์ความรวยแล้วหน่อยดิแบบเขายังสร้างบ้านเขายังไม่รวยเท่าเราเลย ใครเนี่ยคันเนี้ย เขาไม่อยู่อ่ะ <laughs> เขาไม่อยู่อ่ะทุกคน ขึ้นเนินได้ปะเนี่ยคันเนี้ย สวยงามมาก เป็นภาพที่ดีเฮ้ยขึ้นเนินไหวปะเนี่ยไหวอยู่ สวยอยู่นะใครไม่ชอบผมชอบอยู่นะ ตอนนี้มีเงินอยู่4 ล้าน คันที่แพงรองลงมาจากคันนั้นที่เราซื้อมาก็ คันไหนอะ คันนี้900,000 900,000ซื้อเลย ปรับ อุ้ย คันนี้ไม่ค่อยสวยเลยวะจริง ไม่สวยอะทุกคนชอบไหม นั่ง สีอะไรดีคันนี้ สีฟ้าโหสีฟ้าดีอยู่นะ เนี่ย ยังเอาเว้ยสีฟ้าสวย ได้อยู่ได้อยู่ มันจะเร็วหรือเปล่า มันอยู่ที่ความเร็วเว้ยการไปลองรถเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดิฟ สุดจัด นี่ไงนี่ไง มันไม่เร็วอ่ะมันวิ่งแค่80อ่ะ คันนั้นที่เราซื้อมา4 ล้านแม่งวิ่งเป็น100ทุกคน ดูดิ เฮ้ย ผมขับคันไหนความทุกคัน ไปกันเถอะ เฮ้ยคันนี้เร็วของจริงเร็วสุดๆเลยอะ ดูตรงนี้ลงเนินโอ้โห103 103เลี้ยวโอ้โหยังสวย ดีนะคันนี้ผมชอบมาก เร็วสุดละ โอ้โห ถึงบ้านนี้แล้ว เฮ้ยบันไดเอ้ยเดี๋ยว อุ้ยโอ้โห ลดความ ก็ลากันไปจากตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบมากๆเนี่ยกดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน